โอ้ ปล่อยบั้งไฟงามแท้เลยมื้อนี้แม่ ที่รีเลยบัดนี้ ดีครับ จังหวะแรกของนครภูเวียง สุดยอด ถือว่าผ่าน ลุ้นกันที่ก้อนสุดท้าย นครภูเวียง โอ้ย คือเอี่ยวลงมาไวแท้เดี๋ยวนี้ ทำงานแล้วละ จังหวะสุดท้ายไฟลุกละ จะขึ้นไปตามสูตร ราคา 40 นี่ ลำตัวนี่ก็ถือว่าผ่านนั่นแหละนั่น ลุ้นกันที่น้ำหนักเลย
เออ เหลียวตาเปล่าสิบ่ใครเห็น
หางโกงๆ ก็อีซ้ำราคาแล้วเนาะ
มันมีควัน มันมีควันนี่ซื้อ
แต่ปลายนั้นก็อยากจะไปดึงลากเจ้าของลงมาจากไหนเด้อป๋าเด้อ นครภูเวียง นะ ราคาก็ 40 เนี่ย พอฟัง พอฟัง ก็มีลุ้นอยู่เด้อ ก็ค่อนข้างมันบ่สิเบาใส่ราคาแต่ทีละเออ นะ
ประมาณนั้นนะ
หมุนนวลกว้างๆ นะ พลิกหางหมุนรอบตัวเองช้าๆ นะ ปลายหางเป็นตัวพาเหวี่ยงหมุนเด้อ หมุนช้าอยู่ ไปไม่ไกลครับ จะย้อนสอนกลับขึ้นมาหาเฮาแล้วพี่น้องนะ ย้อนสอนกลับขึ้นมาอยู่
ทรงเบาบังนี่
บ่ย้อนแล้วมันเข้าคู่นะ
ไปเรื่อย
ๆ ก็ถือว่าประคองตัวได้นั่นแหละ หมุนนวลกว้างๆ เอา คือมีคนติดมาแล้ว มีอะไรแต่แบบคนใหม่หางติ มีคนติดมาเรื่อยๆ เด้อ คนใหม่อีกก๊อกหนึ่ง ฟ้าดำลายๆ นี่แหละ
12 ล้าน 12 ล้าน